โอ้ องค์ประกอบพอดีเลยเป๊ะ หยิบเครื่องโน้ตบุ๊กขึ้นมาแล้วก็ มาบันทึกข้อมูลกันตรงนี้ แล้วก็ได้ แว็บแรกกด <laughs> ปุ่มไอ้นี้ปุ๊บก็บันทึกเริ่มบันทึกก็โอ้โหมี โฟกัสไปที่ดวงตะวัน พระอาทิตย์พอดีเลย ก็ตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ว่า กำลัง มีการปรากฏขึ้นมาเนี่ยนะ สำหรับคุณสมบัติทางจิตใจและร่างกายภายนอกร่างกายกันเนี่ย <laughs> โดยเรื่องเป็นเรื่องของสมมติฐานเนี่ยนะ คือหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องที่ เหนือสมมุติตรงนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยนะแล้วทีนี้ตอนเนี้ย คุณสมบัติตรงนั้นนะที่เขาสมมุติชื่อเรียกกันว่าปรมัตถ์ปรมัตถ์เนี่ยนะ ซึ่งก็ยังเป็นชื่อสมมุตินั่นแหละแต่ว่าเป็นชื่อสมมุติที่ สะท้อน ต่อยอดไปถึงคุณสมบัติที่ว่า ไม่การที่ว่าไม่ขึ้นกับสมมุติเนี่ยนะ ติฐานโดยการตั้งค่าด้วยการให้นิยามความหมายสำหรับอักษรศัพท์ภาษาโดยชื่อเรียกต่างกัน อยู่เองแล้วอยู่เองแล้วนะแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยที่มาพูดโดยสมมุติตรงเนี้ยนะมันเป็นเรื่องที่บอกว่าโดยไอ้ ในส่วนองค์ประกอบของสมมุติน่ะ ที่ว่าสมมุติว่ามีจิตใจกายเนี่ยนะ ที่สัมพันธ์กับภายนอกร่างกายนะแล้ว ทีนี้มันเป็นเรื่องที่ว่า อยู่ๆมาถึงช่วงจังหวะหนึ่ง สำหรับ จิตใจกายที่กำลังเดินอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะ เดินอยู่ที่เนี่ย ที่พื้นไอ้นี่แหละเนี่ยนะที่เห็นพื้นเนี่ยแล้ว ทีนี้ก็ ชั่วแวบ ในขณะที่ มามองดู วิวทิวทัศน์ของธรรมชาติตรงนี้นี่แหละแล้ว มันก็ปรากฏคุณสมบัติทางจิตใจขึ้นมาเนี่ยบอกว่าการคืนสู่ ปรมัตถ์เหมือนเดิมอย่างเงี้ย เนี่ยนะไอ้ตรงเนี้ยมันพอเป็นเรื่องที่คุณสมบัติทาง ที่ปรากฏ มันเป็นเรื่องน่าจะทางจิตใจมันละไอ้ใจไปแล้วด้วยซ้ำหรือ ก็หรือว่าเป็นจิตที่หยุดปรุงแต่งไปแล้วด้วยนะไม่ใช่จิตปรุงแต่งอย่างเงี้ยนะ หรือเป็นเรื่องธรรมะที่ หยุดปรุงแต่งไปแล้วหรือว่า อะไรทำนองเนี้ยไม่ใช่แค่ธรรมะปรุงแต่งหรือว่า เป็นเรื่องโลกุตตรธรรมไปแล้วไม่ใช่โลกียธรรมอย่างเงี้ย ที่เราสมมุติว่าธรรมะธรรมะเนาะแล้วทีนี้เสร็จแล้ว มันก็โอ้ที่สุดนะมันบอกว่าคืนสู่ปรมัตถ์ไปเหมือนเดิมอย่างเงี้ย คือกระบวนการกลไกที่เขามี สมมุติกันไปแบบอะไรเงี้ยมันปรับกันไปตามกลไกตามคุณสมบัติปุ๊บและจนที่สุด มันไม่เหลือชนชั้นขั้นตอนลำดับอะไรหมดเลยเงี้ยมัน อักษรศัพท์ภาษาความหมายชื่อเรียกต่างค่าเข้าความหมายเงี้ยมัน กลายเป็นว่าที่มีอยู่ก็โดยสมมติอะไรเงี้ยก็ละไปหมดเลยแล้ว แสดงขึ้นมาโดยการว่า คือการคืนสู่ ปรมัตถ์ไปเหมือนเดิมอย่างเงี้ย โอ้แล้วมันก็เลยเป็นช่วงจังหวะที่ ขนาดจิตของมันโดยสมมุติมันเป็นเรื่องที่ คู่ปรับกันและกันอยู่แล้วนะมันมีการแบ่งแยกว่าเป็นมันสะท้อนให้กันเลย ในส่วนสมมุติเนี่ย แล้วมันก็บอกโอ้โหแสดงถึงความรู้สึกซาบซึ้งมากเลยอะซาบซึ้งที่ การที่ว่า สามารถคืนสู่ปรมัตถ์ไปเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แล้วมัน โอ้โหกันเนี่ยยิ่งพูดยิ่งอธิบายอะไรมันยิ่งไม่ตรงอะไรเงี้ยนะมันกลายเป็นเรื่องปรุงแต่งเรื่อง เดี๋ยวก็โดลงกับสมมุติไปแล้วไม่รู้เท่าทันสมมุติไปแล้วอะไรเงี้ย เนี่ยไอ้เป็นมันนี่มาเป็นมายาการแสดงการสะท้อนการถ่ายทอดการนำเรื่องมาเล่าสู่ฟังอะไรพวกเนี้ย ที่การด้วยการพูดการอธิบายหรือบรรยายหรือว่าสาธยายหรืออธิบายหรือว่าพรรณนานะ โดยอักษรศัพท์ภาษาความหมายชื่อเรียกต่างๆเนี้ยมันก็ กลายเป็นมายาเป็นภาพรวมเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยวงลวงแต่งไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย แม่จะนั่นแหละ ก็กลายก็ พยายามจะสื่อสารถึงตรงนั้นนะที่บอกว่า เป็นเรื่องสุดยอดนะสุดยอดมากๆเลยนะที่ คืนสู่ ปรมัตถ์ไปเหมือนเดิมอย่างเนี้ย แล้วไม่ มันทั้งจะปรมัตถ์ที่เขามีสมมติชื่อเรียกกันด้วยซ้ำปรมัตถ์นิพพานปรมัตถ์ธรรมะปรมัตถ์ อะไรนะปรมัตถ์สากลปรมัตถ์โชติกาปรมัตถ์สังฆปรมัตถ์ทีปนีอะไรพวกเนี้ย ทั้งภาษาบาลีสันสกฤตภาษาไทยอะไรเงี้ยนะเนี่ยปรมัตถ์ศูนย์กลางปรมัตถ์เทิงปรมัตถ์อ่อนคายปรมัตถ์สัจจะอะไรเงี้ย อะไรเยอะแยะหมดเลยนะ เดี๋ยวมีเป็นปรมัตถ์บันเทิงปรมัตถ์อะไร สรุปแล้วมันจะกลายเป็น วนอยู่กับสมมุติอีกก็เป็นว่า ไอ้ชื่อสมมุติ ที่ว่าเนี่ยโดยเฉพาะที่บอกว่าการคืนสู่ปรมัตถ์ไปเหมือนเดิมนะเนี่ยที่ต้องการจะสื่อสารตรงไอ้คุณสมบัติตรงนี้นะที่มันเป็นการส่งท้ายตรง ตรงเนี้ยสำหรับสมมุติที่มัน ละสมมุติไปแล้วมันก็ ที่ว่าไม่สามารถจะพูดหรืออธิบายหรือว่าบรรยายหรือว่าสาธยายหรืออธิบายหรือว่าพรรณนาอะไรใดๆได้โดยการแสดงการสะท้อน การถ่ายทอดการนำเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเองนะโดยการบันทึก ได้เลยแม้แต่ชื่อเดียว อันเองอยู่แล้วเลยต้องหุบปากเงียบกริบไม่มีอะไรต้องพูด